สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่พุดจีบพามาทานอาหารเหนือกันนะคะ เราอยู่กันที่ร้านประตูเวียงค่ะ อยู่แถวสุขาภิบาล 5 สายไหมนี่เองค่ะ เป็นร้านอาหารเหนือแบบดั้งเดิมนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ร้านเปิดบริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นนะคะ ใครสะดวกก็ลองแวะมาทานกันนะคะ สามารถเลี้ยวรถเข้ามาจอดที่หน้าร้านได้เลยค่ะ ลานจอดรถกว้างขวางมากค่ะ ทางร้านมีเมนูหลากหลายนะคะ เช่น ขนมจีนน้ำเงี้ยว ข้าวซอยน่องไก่ น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง แกงฮังเล หมูทอด แกงโฮะ ตำขนุน แหนมผัดไข่ ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้น น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ และสำหรับวันนี้เราได้ลองสั่งแกงฮังเล และก็หมูทอดค่ะ แกงผักหวานปลาย่าง ผัดหน่อไม้ใส่วุ้นเส้นมาทานค่ะ รสชาติแบบดั้งเดิม อร่อยมากๆค่ะ หมดเกลี้ยงทุกจานเลยค่ะเพื่อนๆ และขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ